สวัสดีครับพบพ่อครับเสียเท่าสายแห้วอีกแล้วครับของ วันอาทิตย์ครับ มาแตะเช้าแล้วครับกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านใส่อยู่พูน อันนี้ไม้ที่สองแล้วครับนี่ นกสองโกกหอยเขาร่วมครับเจ้าคอดเดียว เจ้าคอนเดียว จัดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับปั๊บ สองกกเสียงกลาง สองกกหอยแล้วครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจาก ตามล่าหลายผู้อ้างบ่ประสบผลสำเร็จ เลยมาเรื่อยๆเอาครับเรามาบนกันครับผม เจ้าคอนเดียวจัดแล้วครับ นี่ครับ กดลงมาแล้วครับ เฉลยเจ้าคอนเดียว โอ้ย เป็นคนจับโทรศัพท์ให้ เป็นไงล่ะโอ้ย ครับ สองกกเสียงกลางสองกกหอยครับ เรียบร้อย เจ้าคอนเดียว ท่านเมื่อหรอครับก็จะเราขึ้นไว้นี่ก็แล้วครับผม โอเคครับโอ้ล่มล่มล่มต้องล่มต้องหมาน หมานแล้วครับเสียเท่า โอเคครับผม โอ้ยลำบากเฮ้เฮ็ดบ่เป็นนี่เอ้า